แฉลับกลุ่มสแกมเมอร์เขมรล็อกเป้า ย้ายฐานใหญ่เข้ากรุงเทพ KK Park วงแตก กลุ่มอาชญากรนับร้อย มุ่งหน้าเข้าไทย เสียงสัญญาณเตือนภัยทางไซเบอร์ดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากรัฐบาลเกาหลีใต้ และกัมพูชา เปิดฉากล้างบางขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติอย่างหนักหน่วง กลุ่มอาชญากรเหล่านี้กลับเลือกกรุงเทพมหานคร เป็นฐานทัพใหม่แทน ข้อมูลลับที่หลุดออกมาเผยว่า ตอนนี้มีกลุ่มสแกมเมอร์นับร้อยชีวิต จากทั้งกัมพูชา เมียนมา และลาวกำลังทยอยย้ายฐานปฏิบัติการเข้ามายังประเทศไทยอย่างเร่งด่วน หลังจากเครือข่ายใหญ่ในเมือง KK Park หรือป่าลกเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ถูกถล่มจนวงแตก คลิปจากเพจกรุงเทพวันนี้ แสดงให้เห็นภาพสุดช็อก ขบวนคนจำนวนมากเดินเท้าข้ามพรมแดน พร้อมข้าวของเต็มหลัง เหมือนทัพอพยพที่ไม่มีวันหวนกลับ ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นกัมพูชาสาขาสอง เสียงเตือนนี้ดังขึ้นจากหลายฝ่าย และมันอาจไม่ใช่คำพูดเกินจริงอีกต่อไป แผนย้ายฐานจากกัมพูชา เมียนมา เข้าสู่กรุงเทพเมืองหลวง แห่งโอกาสใหม่ของแก๊งหลอกลวง เบื้องหลังการเคลื่อนย้ายครั้งนี้เริ่มต้นหลังเหตุการณ์สะเทือนใจในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตในศูนย์หลอกลวงที่ตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา เหตุการณ์นี้จุดชนวนความเดือดดาลในเกาหลีใต้ จนรัฐบาลต้องส่งหน่วยพิเศษ บุกเข้ากัมพูชาเพื่อกวาดล้างครั้งใหญ่ กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เกาหลีใต้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าปฏิบัติการในกัมพูชาอย่างลับๆ ก่อนจะจับกุมชาวเกาหลีใต้ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ได้ถึง หกสิบสี่ คน และส่งกลับประเทศทันที แต่แม้จะมีการปราบปรามอย่างเข้มข้น ขบวนการนี้กลับไม่หยุด ตรงกันข้าม พวกเขากำลังปรับกลยุทธ์ย้ายฐานใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม สื่อเกาหลีใต้รายงานตรงกันว่า มีการประกาศรับสมัครงานปริศนาในชื่อสำนักงานใหญ่กรุงเทพประเทศไทย พร้อมคำโฆษณาแสบๆว่า รายได้สูง สิบถึงยี่สิบ ล้านวอนต่อสัปดาห์ ทำงานสบายไม่ต้องเสี่ยงในกัมพูชา ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่โอกาสทองของคนทำงาน แต่มันคือเหยื่อล่อคนรุ่นใหม่ เข้าสู่เครือข่ายสแกมเมอร์รูปแบบใหม่ เมื่อ KK Park แตก ขบวนการโกงข้ามชาติแตกตัวหนีเข้าประเทศไทย KK Park ชื่อที่กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอาชญากรรมไซเบอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศูนย์นี้คือที่ตั้งของกลุ่มอาชญากรข้ามชาติที่ดำเนินธุรกิจหลอกลวงผ่านออนไลน์ ทั้ง Romance Scam หลอกลงทุน พนันออนไลน์ และการค้ามนุษย์ดิจิทัล แต่เมื่อแรงกดดันจากหลายประเทศถาโถม ฐานที่มั่นใน KK Park ก็เริ่มพังทลายลง คลิปหลุดจากเขตกะเหรี่ยงเผยให้เห็นว่า คนกลุ่มใหญ่กำลังแตกหนีออกจากพื้นที่ บางส่วนหันหน้าเข้าลาว เมียนมา บางกลุ่มเล็งเป้ามายังฝั่งอรัญญประเทศ และภาคเหนือของไทย เพื่อใช้เป็นเส้นทางผ่านเข้าสู่กรุงเทพ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของเกาหลีใต้เตือนว่า หากสถานการณ์นี้ไม่ถูกควบคุม ประเทศไทยอาจถูกระบุเป็นฐานดำเนินงานใหม่ขององค์การสแกมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในเวลาไม่ถึง หก เดือน จุดเชื่อมโยงที่ต้องจับตา การเคลื่อนไหวของทุนเงาในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือและอีสาน
การประกาศรับสมัครงานลักษณะรายได้สูงผิดปกติ การใช้สื่อออนไลน์โฆษณางานบริการในไทยไม่ใช่กัมพูชา ทั้งหมดนี้คือเบาะแสของยุคใหม่แห่งอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดน คำถามสุดท้ายที่น่ากลัว ถ้าไทยไม่ตื่นตอนนี้ จะต้องรอให้กลายเป็นกัมพูชาสาขาสองก่อนหรือไม่ เพราะเมื่อฐานปฏิบัติการใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์กำลังปักหมุดอยู่ในใจกลางกรุงเทพ เมืองที่คนกว่า สิบ ล้านชีวิต ใช้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อทุกวัน ทุกคลิก ทุกข้อความและทุกสาย อาจเป็นกับดักใหม่ของอาชญากรที่กำลังยิ้มรออยู่ปลายจอ ข้อเท็จจริงที่คนไทยต้องรู้ เกาหลีใต้เริ่มตัดสินจำคุกผู้ร่วมขบวนการแล้ว กัมพูชาถูกวิจารณ์ว่าไม่ให้ความร่วมมือเต็มที่ ลาว เมียนมา เวียดนาม และไทยกำลังถูกใช้เป็นทางหนีและที่พักพิง โพสต์รับสมัครงานปลอมที่เสนอรายได้สูงในไทย เริ่มปรากฏถี่ขึ้นทุกสัปดาห์ สรุปแบบไม่ต้องอ้อมค้อม นี่ไม่ใช่ข่าวไกลตัว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับชาติ เพราะถ้าประเทศไทยไม่แข็งแรงพอที่จะปิดประตูให้กลุ่มนี้ เราจะไม่ได้สู้กับแค่แก๊งหลอกลวงออนไลน์อีกต่อไป แต่จะสู้กับอาณาจักรอาชญากรรมระดับเอเชียที่ปักธงกลางกรุงเทพไปแล้ว
แฉลับ เส้นทางอาชญากรรมข้ามชาติ สองพันยี่สิบห้า กรุงเทพกำลังกลายเป็นสนามรบไซเบอร์แห่งใหม่ของเอเชีย คำนี้ไม่ได้พูดเล่น แต่มันคือความจริงที่เราไม่อยากยอมรับ ในขณะที่ประชาชนยังเถียงกันเรื่องเศรษฐกิจตก หรือค่าครองชีพสูง เงามืดของโลกไซเบอร์กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบงัน เหมือนคลื่นยักษ์ที่รอวันซัดชายฝั่ง โดยไม่มีใครรู้ตัว แผนยึดเมืองของขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติ ปฏิบัติการเชิงลึกที่คุณไม่รู้ หลังการถล่ม เค เค Park ที่มีวดีจบลงด้วยซากอาคารและศพที่ไร้ชื่อ กลุ่มสแกมเมอร์ระดับหัวหน้าไม่ได้หายไปไหน พวกเขาแตกตัวเป็นฝุ่น และซึมเข้าสู่ระบบใหม่ที่ชื่อว่า กรุงเทพ มีคนในวงการไซเบอร์อาชญากรรมพูดไว้ว่า ใครคุมกรุงเทพได้ คนนั้นคุมตลาดการเงินเถื่อนทั้งอาเซียน เพราะกรุงเทพไม่ได้แค่เป็นเมืองท่องเที่ยว แต่มันคือศูนย์กลางข้อมูล การเงิน และการสื่อสารระดับภูมิภาค ที่มีทั้งสายไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตข้ามทวีป ระบบโอนเงินดิจิทัลไร้ร่องรอย และผู้คนกว่า สิบ ล้านคนที่เชื่อทุกอย่างบนหน้าจอ นี่คือดินแดนในฝันของนักหลอกลวง เพราะทุกคนออนไลน์ตลอดเวลา แต่ไม่ระวังตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ยุทธศาสตร์ใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์ จากหลอกในเงาสู่หลอกกลางเมือง เมื่อโดนไล่ล่าจากกัมพูชาและเมียนมา พวกมันไม่หนีเข้าป่า แต่หนีเข้าคอนโด ใช่ คอนโดใจกลางกรุงเทพกลายเป็นออฟฟิศใหม่ของโลกมืด ห้องเล็กๆ ที่มีแค่คอมสองเครื่อง อินเทอร์เน็ตแรง และโทรศัพท์อีกสิบเบอร์ แต่เบื้องหลังหน้าจอเหล่านั้น พวกเขากำลังคุยกับเหยื่อในญี่ปุ่น ปลอมเป็นนักลงทุนในเกาหลีใต้ และฟอกเงินผ่านเว็บเทรดปลอมที่จดทะเบียนในไทย การเคลื่อนไหวนี้มีชื่อรหัสในกลุ่มสแกมเมอร์ว่า Project Bangkok Sunrise ฐานที่มั่นแห่งยุคใหม่ที่ไม่มีวันมืดลง บริษัทบังหน้าคืออาวุธลับ พวกเขาไม่ได้ใช้ปืน ไม่ได้ใช้ระเบิด แต่อาวุธของพวกเขาคือเอกสารจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีบริษัทจำนวนมากที่อ้างเป็น digital marketing หรือ crypto consultant แต่จริง ๆ แล้วคือศูนย์บัญชาการโกงออนไลน์ ที่เชื่อมโยงกับทุนมืดในจีน ฮ่องกง และกัมพูชา เบื้องหลังการย้ายฐานคือการย้ายเงิน เงินที่ได้จากการหลอกคนทั่วเอเชีย ถูกปั่นกลับเข้ามาผ่านไทย ซื้อคอนโด ลงทุนในอสังหา เปิดร้านอาหาร หรือแม้แต่ร้านกาแฟสุดชิค เพื่อฟอกให้สะอาดราวกับไม่เคยผ่านนรกมาก่อน ไทยกำลังกลายเป็นจุดพักทัพของอาชญากรยุคดิจิทัล มีรายงานจากหน่วยข่าวกรองต่างประเทศระบุว่า ขณะนี้ประเทศไทยมีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยกว่า สามพัน ราย ที่อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการไซเบอร์สแกมข้ามชาติ ส่วนใหญ่แฝงตัวอยู่ใน สาม พื้นที่หลัก คือ หนึ่ง ย่านใจกลางเมืองกรุงเทพ ใช้คอนโดหรูเป็นฐานฟอกเงิน สอง โซนรอยต่อปริมณฑล เปิดบริษัทบังหน้าในชื่อบริษัทไอที สาม ภาคเหนือและอีสานใช้เป็นเส้นทางค้นคนและอุปกรณ์ นี่ไม่ใช่หนัง แต่เป็นสงครามไร้ควันปืนที่กำลังเกิดขึ้นจริงในประเทศนี้ ถ้ารัฐไม่ตื่น อีกไม่นาน ไทยจะมีรัฐบาลเงาของโลกมืดไซเบอร์ อย่าคิดว่ามันเกินจริง เพราะทุกครั้งที่คุณโอนเงินให้คนแปลกหน้า ทุกครั้งที่คุณคลิกลิงก์ดูดวงฟรี หรือลงทุนไม่ง่าย คุณอาจกำลังส่งเงินเข้าเครือข่ายของพวกมันโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เจ้าหน้าที่ไทยยังทำงานแบบเคสต่อเคส องค์กรเหล่านี้ใช้ระบบ เอ ไอ Deepfake และเครือข่ายบอทระดับโลกเพื่อหลอกคนวันละหมื่นรายทั่วเอเชีย บทเรียนจาก KK Park และสัญญาณเตือนจากกรุงเทพ เมื่อ KK Park พัง มันไม่ได้จบ มันคือการเริ่มนับหนึ่งของยุคใหม่ที่อาชญากรรมข้ามชาติจะไม่ต้องซ่อน เพราะพวกมันรู้ว่าเมืองที่คึกคักที่สุด มักเป็นที่ซ่อนที่ปลอดภัยที่สุด ในขณะที่เรายังหลงกับคำว่า Smart City อาชญากรกลับกำลังสร้าง Dark City ซ้อนอยู่ใต้ผืนเมืองเดียวกัน ถึงเวลาตื่นรู้ก่อนที่เราจะกลายเป็นเหยื่อประเทศเดียวกัน อย่ารอให้ใครมาเตือนอีก อย่ารอให้ข่าวต่างประเทศบอกว่าไทยคือฐานหลอกลวงแห่งเอเชีย ตอนนี้ทุกคนต้องรู้เท่าทัน ต้องกล้ารายงาน ต้องไม่ปกป้องความผิด และที่สำคัญที่สุด คือต้องไม่หลงเชื่อคำว่า รายได้ดี งานง่าย ไม่มีความเสี่ยง เพราะทุกครั้งที่คุณเชื่อ ใครบางคนกำลังรวยจากน้ำตาของเหยื่ออีกคน สรุปปิดฉาก ประโยคเดียวที่อยากฝากให้ทั้งประเทศ ประเทศไทยไม่ควรเป็นที่พักพิงของอาชญากรไซเบอร์ แต่ควรเป็นสนามรบที่พวกมันไม่กล้าเหยียบเข้ามาอีก ถ้าเรายังหลับอยู่ วันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นในเมืองที่คนโกงคือเจ้านาย คนดีคือเหยื่อ นี่คือเวลาแห่งการเลือก ระหว่างปิดตาแล้วพังไปด้วยกัน หรือเปิดตาแล้วสู้เพื่อไม่ให้กรุงเทพกลายเป็น KK Park แห่งใหม่ เกมนี้ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลอีกต่อไป แต่มันคือเกมของเราทุกคน เพราะในสงครามไซเบอร์ ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างผู้ชมกับเหยื่ออีกต่อไป เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ